มื่อนี้ไฟหลายอยู่ด้วยพี่น้องตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน หลักเจ็ด ควายแม่ลูกก็มีควายเถิกก็มีพี่น้อง สายเนื้อสาย เลี้ยงมีเบิดเลยพี่น้อง เอาอันนี้คือโพนสีไปแล้ว สงสัยเขาเจ้าเอาแล้ว ฟังนี่แม่ลูกอีเขาหัก เขาเลี้ยวตัวข้างเดียว ฮะ เขาเจ้าคือ โพนสีขายจักบาทล่ะ ตู้เวียงเจ้าขายจักบาทตู้
ถ้าได้รู้มันก็ได้สิน้อยสม
ขายจักบาทแม่ลูกนี่
หมื่นสามพัน
โอ้หมื่นสามพัน ขายเรียบร้อยพี่น้องนี่เขาเจ้าพ่นสีไปละ แม่ลูกหมื่นสามพันมาสั่นเพิ่นขายแล้ว
เออว่า
โอ้ลูกบอกลูกลูกลูกบอกยังล่ะ
ข่าวเลยว่าดิ ฮะ
ลูกยัง
รู้บางอย่างพี่ เนาะ
<laughs> เขาพูดว่า โอ้ค่อยเถอะ มันเสื่องเป็นบ้าอะไรไงปะนี่
ขายแล้วบอก โอ้ย มันต้องขายแล้ว
ยังให้ขาย
มึงจะได้จักบาท
เพิ่นจะ
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า โอ้สูงเลยเนาะ
ฮะ
ร้อยร้อยร้อยเท่าไรสูงนี่
แล้วควายเขาดีเดียวควายตัวเขา
ฮะ ร้อยห้าสิบติ
หัวหมด
โอ้พี่น้องเพิ่นว่าร้อยห้าสิบถ่ายบางใหญ่เลยเพิ่นนะ
กูจะได้รถกูก็กูเอามาขายถ้ากูเอามาขาย
เป็นพอพันธุ์ได้อยู่เลยบางใหญ่ ร้อยห้าสิบเลยบางแข้งขาเบิ่งเรียบมันโลดพี่น้อง
ต่างเขา
เพิ่นถ่ายมันจักบาทละตาราคามัน
ฮะก็บ่หลายหกหมื่นห้า
ละ หกหมื่นห้าห้องบ่หรือหรือขาย
แต่เก้านั้นแสนฝ่าย
โอ้แต่เก่าเพิ่นว่าแสนพอดี
เออ
เดี๋ยวนี้หกหมื่นห้าเนาะราคาห้องเนาะ ต่อต่อได้เนาะ
ต่อได้อยู่
เบอร์เขาเดี๋ยวบัตรนี่เบอร์ติดต่อนั่น
เบอร์ติดต่อบ่
เออ
โอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะ
บอกว่ารถแล้วสิไปหยัง
อยู่นี่นี่
มันหล
เปลี่ยนซิมใหม่ล่ะ
โอ้เปลี่ยนซิมไหมล่ะ
ครับผม
อยู่ไสบ้านเฮา
ผมก็อยู่หน้าบ่อตัวเรือนี่ล่ะครับ
บ่ ชื่อว่าหยังก็พ่อใหญ่
ชื่อว่า ไอเวียน
ไอเหวียนถามหาโลดเนาะ
ครับผม
ราคาหกหมื่นห้าเพิ่นว่าเบอร์บ่มีแต่ว่าเพิ่นว่าซื้อว่าเหวียนว่าซั่น เอาผู้ใดสนใจก็ลงมาสอบถามมึงเอาพี่น้องฟังเขานี่แม่ลูกลูกเลี้ยงหุยหุยตัว เขาตากที่เขาตากเขาว่าโน่น โอ้มาแล้วติ อ๋อมันฆ่ามันฆ่างัวมันหยาดงัวก็ประมาณแล้ว เขาไปใช้ละข้างหนึ่ง เขาเฮีย บ่ จักบาทเลยแม่ลูกนี่ หมื่นสาม
ตัวเร็วไหน เห็นซื้ออยู่
นี่พระเจ้าซื้อกันหมื่นสอง
ไปดักไป
นี่พี่น้อง แม่ลูก ลูกแรกบ่ เพิ่นว่า อยากได้สามหมื่นว่าซั่นลูกกูเถิก นี่พี่น้องแม่ลูก
มันสิไหลพันยานเข้าไปนำซื้ออยู่เหือนมันสิลำบากมันบ่แม่นของเฮานะ
บ่ มัน โอ้
สุนอนสุนอน บอกก็จะไปเฮ็ดใบมาเอาเงินแต่เช้าแต่เสียวเด้อผู้เลยอยากได้เงินแต่เช้านั่น
นี่พี่น้องแม่ลูก เขาว่าทันยาวคนนั้นล่ะ ลูกตัวเถิก ลูกเลี้ยงไม่หูอยู่พี่น้อง
บ่จะสามโมงค่อย นี่ห้า
ลูกนี่ โอ้เสื้อแต่ลูกมัน ลูกก็สิสามพันนี่แหล้วเขาจะซื้อกัน ลูกแม่ นี่พี่น้องมาแยกแม่แยกลูกเขาเจ้าขายลูกเขาก็มาซื้อเอา ซื้อเอาลูกมันแม่มันเวียดนามเอาแล้ว ฟังนี่ก็เวียดนามซื้อเอาหมดเลยพี่น้อง เวียดนามเป็นซื้อหมดแล้วเนี่ย แต่ว่ายังลูกมันอยู่เด้อพี่น้อง ลูกมันเขาเจ้า เขาเจ้าบ่เอาเมื่อ ส่วนมากเขาเจ้าเสียแต่แม่มัน ลูกมันเขาผู้ใดอยากได้ลูกมันเรามาซื้อเอา ซื้อเอาลูกมัน ฟังนี่ก็บักทก แม่นี่มันอายุหลายแม่นี่ เป็นควายมีอายุแน่แล้ว นี่ลูกเพิ่น แต่ก็เศร้าหลักเศร้าได้พี่น้องนี่ซ้ำนี่ เขาเจ้าเขาเห็นเจ้าของเพิ่นแต่ว่า ในสายตาก็สิสองหมื่นกว่าแหละพี่น้องบ่แพงดอก ราคาห้องจ่อย แม่ลูก ลูกตัวถู เขาไปละห่างคน
เร่เร่บอกกำลังบอก
โอ้เขาเจ้าโต
จะบาได้
พอเขาเจ้าฉีดแต่ตัวนี้
ตัวให้เท่าไหร่กัน แต่คุยเออเราได้ยินเราก็พอเพียงครับ
เขาเจ้าเอากันแล้วโคนสีแหละพี่น้อง สงสัยสีเหลือแต่ลูกมัน
ได้แล้วเราเราตายแล้วว่า เอาแม่หัวใจเราไปได้เอาไปซะ
เขาเจ้าจะขายแต่ลูกมันนี่บ่
แม่น
จักบาทลูกมันนี่
ว่าหาพันเลยนี่
โอ้ห้าพัน
แม่นครับ
เป็นตัวผู้
ตัวผู้เยอะเลย
เนาะ แม่มันเวียดเอาแล้ว
แม่เอาไปแล้ว
ห้าพันมาสั่น ลูกมันพี่น้องลูกมัน แม่มันเวียดนามซื้อซื้อไปแล้วเขาก็ขายลูกมัน โอ้ขายนาว่า มันขายรูปขายดีเนาะ ขายรูปขายถือนี่ขายไว้เนาะ โอ้นี่บ่เจ็ดพันบ่นี่ นี่บ่
เจ็ดพันห้า
สอง
พวกเดียวขายลูกคุณ
นี่บ่เจ็ดพันบ่นี่
บ่ของอันลูกที่เจี๊ยบ
ใช้ตัวเจ็ดพันนั่น โอ้นี่เพิ่นว่าเพิ่นขายเจ็ดพัน ขายให้หน้าว่าว่าซั่น
ตัวนี้ขายเอาลูกผลเจ็ดพันห้า
โอ้เจ็ดปัญหานี่ก็สิเจ็ดปัญหาคือกันบ่
ตัวนี้เพิ่นหมื่นเรื่องของผู้ใหญ่เจี๊ยบ
โอ้หมื่นคือซ้ำกันอยู่
โอ้ยมันมันเราซื้อมาแพงเราว่า
โอ้ซื้อแพง
ผมซื้อกับวางเจ็ดพันนี่ละ
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าตัวนั้นเจ็ดพันหาเพิ่นขายแต่ว่าตัวนี้แพงกว่ามันซื้อมาแพง
มันอ้วนทรง
ฮะ ฟังนี่เวียดเอาบ่แล้ว
เออเออเวียดเอาเลย
โอ้เวียดก็เอามาใส่เอารุ่นจอยก็เอาเนาะ
เอาดีมันมันหมักแบบนี้
โอ้ของถูก
หมื่น
จักบาทนี่หมื่นกว่าบาท
หมื่นเอ็ด
โอ้นี่ก็หมื่น อันนี้หมื่นพี่น้อง อันนี้หมื่นเอ็ด โอ้ จอยเก่าเขาแต่มันถือเวียดก็ได้พี่น้อง หมื่น ตอนนี้ก็เจ็ดพันนี่พี่น้อง เห็นเนาะ
สิบห้าแม่
เวียดบ่ให้
เบียดให้สิบห้า
โอ้เขาจะได้เท่าไหร่บาทนี่
เดี๋ยวสิบเจ็ด
โอ้สิบแปดพี่น้องแม่ลูกนี่
ให้สิบห้าเบียดให้
ลูกตัวผู้
เปิดแล้ว
ราคาราคาหมื่นแปดพันเลยเนาะ ราคาห้อง ต่อได้หน่อยนึงเนาะ
ก็ได้หน่อย
ผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงพี่น้องโทรมาหาหอยหน่อยเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามเก้าหก
สามเก้าหก
ศูนย์แปดห้าเก้า
ศูนย์แปดห้าเก้าเป็นแม่ลูกแต่ว่าลูกผู้เนาะ แม่ก็สิสูงร้อยสามคนเนาะ นี่พี่น้อง ราคาสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อราคาห้องไว้ ราคาต่อรองเอาพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่ ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นขายแปดพันวันสันพี่น้อง เป็นควายแม่ลูกควายผู้เหรอเอาแม่ย่างดี แปดพันบาทพี่น้อง เป็นแม่นาง ราคาถึกๆเพิ่นขายอยู่ในตลาดนี่ละซื้อขายกันแล้วพี่น้อง มาเบิ่งของหอยไผ่พี่น้อง หอยไผ่
นั่นนั่นนั่น
แม่สาวบ่หรือแม่ใดนี่
สาวน้อย
แม่สาวหน่อย
ลูกก้าวเจริญ
ลูกเก้าเจริญเพิ่นว่า เพิ่นว่าอันนั้นเพิ่นว่าจักบาทล่ะราคาเพิ่น
นี่ครับ
เท่าใดราคาเพิ่น
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนาะ
ครับผมงามเลย
งามตัวแม่พี่น้อง
ตัวไหนเนี่ยลูกมันบ่
นี่ล่ะลูกก้าวเจริญ
ลูกเก้าเจริญเพิ่นว่า
เมื่อเด็ด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันราคาห้องต่อได้เนาะ
ครับ
มาพี่พี่น้องยังอีกอยู่
เดี๋ยวจะเอา
มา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 ฟังพี่พี่น้อง
ตัวนี้กับแม่นนี่
อันนี้เป็นแม่ลูก
บ่นี่
อันนี้ลูกยังลูกเก้ายังนี่
ลูกเก้าคือกันครับ
อันนี้ลูกเก่าคือกันเท่าไหร่แม่นี่
แม่นี่แม่นี่เอาเอาเท่าไหร่นะเอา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 แปดพันห้าไป
แปดพันหาเนาะ
เก้าพันเก้าพันเก้าพัน
แม่นี่เก้าพันแม่นั่นหมื่นหนึ่ง
สิบเอ็ด
โอ้แม่นั่นหมื่นเอ็ด แม่นี่เก้าพันพี่น้องลูกเก้าคือกัน
เอาทั้งสองนี่สองหมื่นนี่
โอ้ฮันเอาถึงสองนี่สองหมื่นเพิ่นว่าพี่น้องสองตัวสองหมื่น
สองหมื่นครับ
ฮันเอาถึงสองหันแยกก็สิแพงแน่จักหน่อยเนาะ
มาน้ำกันเลย
ครับมาพี่แม่ลูกก็มี
แม่ลูกกับนี่ครับ
นี่แม่ลูกพี่น้อง แม่ลูก
แม่สูงร้อยสามสิบสามเด้อ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบสามเพิ่นว่า สามสิบสาม อันนี้ลูกตัวผู้เนาะ
ครับสิบหกห้าร้อยครับ
หมื่นหกพันห้าร้อยลูกจักโตแล้ว
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกสอง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยราคาห้องต่อได้เนาะ
ครับผม
อันแม่นี่แม่นบ่นี่
อันนี้แม่นครับชุดสาม
นี่บ่
แม่นชุดสาม
โอ้ลูกเถิกเบิด
ครับอันนี้ลูกอันนี้ลูกแรกลูกเพิ่นอันนั้นลูกฝาก
โอ้อันนี้ลูกตัวแรก
ครับ
แต่ว่าลูกผู้
แม่สูงร้อยสามสิบ
กับ กับลูกฝาก
ครับ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบ นี่ลูกสองตัวพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าลูกฝากตัวหนึ่ง
ลูกฝากตัวนึง
ลูกแท้ตัวหนึ่ง ราคาเท่าไหร่สามตัวนี่
สิบเก้าครับ
หมื่นเก้าพัน
ครับพอสองหมื่น
บ่หอดสองหมื่นหมื่นเก้าพันราคาห้องต่อได้อีกแม่คุณแม่นบ่
บ่แม่นครับเบิร์ดเท่านี้ของเขา
บ่แม่นนี่แค่นี้เนาะ
ครับผม
ห้อยไผ่บ้านนอนผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองด้วยพี่น้องเด้อห้อยไผ่ทางวานอนผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง เป็นควายเลี้ยงพี่น้องควายเลี้ยงพันธุ์บ้านๆเฮานี่ละ ฮะผู้ใด
สูงร้อยสามสิบสองสามสิบสาม
เพิ่นว่าแม่น่ะสูงร้อยสามสิบสามพุ่นละโคมสามพี่น้อง
สาม
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเอามีหลายตัวให้เลือกเด้อพี่น้องเด้อโอ้เพิ่นขายเศร้าหาพี่น้อง สองหมื่นห้าพัน เป็นแม่ลูก ขายองค์บ้าบ่ โอ้ขายเวียดนาม นี่พี่น้อง ควายลูกสองลูกสามเลยเนาะ
ลูกสาม
ลูกสามตัว ขายสองหมื่นห้าพัน ขายเวียดพี่น้ององค์เวียดเสี่ยวแล้ว ของห่างเนี่ย ในกำไรยักบาทเลยตัวนี้
ผสมเก่งนึง
โอ้กำไรเป็นห้าพันพุ่นติ
ว้ายเก่งนึงพันเหรอ
โอ้พันกว่าบาท โอ้ได้กำไรตัวละพันเพิ่นว่า นี่พี่น้อง ก็พอขายเยอะมาขาย ซื้อมาเศร้าสี่มาขายเศร้าหาเนาะ นี่เพิ่นซื้อมาสองหมื่นสี่ เพิ่นเอามาขายสองหมื่นห้าพันขายองค์เวียด นี่พี่น้อง ตลาด หลักเจ็ด